สวัสดีค่ะวันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพญาเต่าเรือน รุ่นหนึ่งเจ้าสัวหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกค่ะ สำหรับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ องค์พระนะคะมีสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ